ถ้าหลายๆคนเคยเห็นนะคะ คุณหมอผู้หญิงเนี่ยมีกำไลข้อมือแบบนี้นะคะ ไม่ต้องสงสัยนะคะ ว่าคุณหมอเขาจะใส่กำไลข้อมืออะไรเยอะแยะ หรือว่าจะใส่กำไลข้อมืออะไรแปลกๆดีนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือยางรัดผมของพวกเรานั่นเองนะคะ ซึ่งคุณสมบัติที่ดีของยางรัดผมพวกเรานะคะ นอกจากจะช่วยมัดผมแล้วเนี่ยช่วยทำให้ผมสวยนะคะ รู้สึกว่าสนุกในการมัดผมนะคะ ก็ยังต้องสวยที่ข้อมือเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่เราจะต้องมีกันนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่า แล้วเราทำไมต้องพกยางมัดผมใช่ไหมคะแล้วก็เราเป็นผู้หญิงเนาะบางทีเราก็อยากจะปล่อยผมนะคะหรือหมอบางท่านเนี่ยคืออาบน้ำเสร็จตอนเช้าแล้วผมยังไม่แห้งเนาะเราก็เลยยังไม่สามารถมัดผมได้นะคะ ซึ่งบางครั้งเราต้องขึ้นวอร์ดนะคะ ไปเจอผู้ป่วยติดเชื้อหรือว่าต้องไปทำหัตถการ เช่นทำแผลนะคะ ใส่ท่อช่วยหายใจหรือว่าไปดูคนไข้อะไรอย่างเงี้ย อาจารย์ก็สอนเราเสมอนะคะว่าให้เราเนี่ยมัดผมให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ให้แบบว่า ผมมันไปปิดหน้าปิดตาอย่างนี้นะคะ มันก็จะทำให้บุคลิกเราไม่ดีนะคะ มันก็จะทำให้คนไข้รู้สึกว่า <laughs> ทำไมหมอคนนี้หัวยุ่งจังนะคะ เราก็จะมัดผม <coughs> ให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งกับเป็นประโยชน์กับตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ไปขัดขวางการทำงานนะคะทำให้ดูแลคนไข้ได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ